ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by ครับชมในคลิป Top ห้า วันนี้ผมจะเป็นการจัด ห้า อันดับผม clan ที่น้องๆโหวตเข้ามาว่าอาจจะเจอในงาน Big Fest นะครับนั้นมากที่สุดนะผมนะพี่เลยเอามาจัดเป็น ห้า อันดับในวันนี้ไปดูกันเลยว่า ห้า อันดับในวันนี้จะมีอะไรบ้าง
อันดับที่ห้า
อันดับที่ ห้า ในวันนี้นะผมจะมาจาก clan ธงสีเหลืองกันเลยนะครับน้องๆให้คะแนนโหวตเข้ามาว่าโอ้โหผมไปงานต้องเจอ clan นี้อย่างแน่นอนคือ Royal Paladin นั่นเองนะครับนะ Royal Paladin เรียกได้ว่าออกตั้งแต่ในช่วงต้นภาคของภาค G เลยก็ว่าได้ครับจนถึงปัจจุบันนี้ชุด จี บี ที สอง ออก Royal Paladin ก็ยังออกอย่างต่อเนื่องนะครับเรียกได้ว่าความแรงไม่ตกไม่ถดไม่ถอยกันเลยและยังมีความเก่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสายต่างๆอย่างเช่นสาย G เองก็ดี Jewel Knight ก็ดีนะครับผมนะหรือว่าจะเอาไปเล่นผสมกับระหว่างภาค G กับ Legion อะไรต่างๆนานาก็ดีนะครับทำให้ Royal Paladin น้องๆทำการโหวตเข้ามานะผมเลยได้เป็นอันดับที่ห้าของเราในวันนี้
อันดับที่สี่
อันดับที่สี่ของเราในวันนี้นะผมจะเรียกได้ว่าเป็นสองแคนเลยก็ได้นะครับเพราะว่าคะแนนโหวตนี้เรียกได้ว่าเท่ากันมาเลยนะผมนั่นคือ Shadow Paladin และ Narukami นั่นเองนะครับผมนะจะพูดถึง Shadow Paladin ของเราก่อนเลยนะครับ Shadow Paladin ถึงช่วงนี้ของจะยังไม่ออกนะผมและของใหม่ไม่สามารถเอามาลงแข่งในงานได้ก็จริงนะครับแต่เรียกได้ว่าแคนนี้ยังมีชื่อเสียงและมีคนนำมาเล่นอยู่ตลอดเวลานะครับผมด้วยความเท่นะครับและอีกอย่างรวมกับการที่ทำให้แวนลุกได้นะครับก็ stride ก็ออกมาหมดแล้วครับทำให้ Shadow Paladin เป็นที่นิยมนะครับผมนะและก็นารุคามินะผมนารุคามินี่เรียกว่าเป็นของใหม่นะครับที่เพิ่งมีของเสริมตัวใหม่กันออกมาหมาดๆอย่างแวนคิวเชอร์แล้วก็คิมสันนะครับที่เรียกได้ว่าโอ้โหเอามายิงเสร็จไม่พอนะครับยัง retire ยังบายเขาอีกนะครับผมมันรวมกับสาย Eraser Switch Command จับลุกได้อีกนะฮะแล้วผมทำให้ Shadow และนารุคามิผมได้อันดับที่สี่เป็นคู่ไปเลยไปในวันนี้
อันดับที่สาม
อันดับที่สามของเราในวันนี้ผมเรียกได้ว่าผิดโผมากๆเลยนะครับนะโผเข้ามาในโผจากผลที่น้องๆโหวตกันเข้ามาค่อนข้างมากผมนั่นคือ clan จากธงสีม่วงหรือ clan ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกของเรานี่เองนั่นคือ Gear Chronicle นั่นเองนะครับนะ Gear Chronicle ผมเรียกได้ว่าเป็น clan ใหม่นะครับที่เริ่มต้นมาในช่วงภาค G หรือซีซั่นที่ห้านี้เลยนะครับเพิ่งเปิดตัวกันไปได้ไม่นานนะครับ Gear Chronicle มีความสามารถในการตัดเกมรูปแบบที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามนำกลับเอาไว้ใต้กองนะครับและน้องๆก็เห็นได้ว่าตัวเอกของภาคนี้นะครับยังเล่น Gear Chronicle ด้วยนะครับทำให้น้องๆโหวตเข้ามานะผมว่า Gear Chronicle นะครับจะเจอมากในงานเป็นอันดับที่สามของเรา
อันดับที่สอง
มาถึงอันดับที่สองของเราในวันนี้ผมจะเป็น clan จากธงสีฟ้ากันเลยนะครับพูดมาขนาดนี้ clan ที่น้องๆจะโหวตมากสุดเป็น clan ไหนไปไม่ได้เลยนอกจาก Aqua Force นั่นเองนะครับผม Aqua Force นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหภาคห้าขึ้นมาออกทีดีใหม่นะครับมีของเสริมมาอย่างลัมบอสที่ทำให้เก่งเลยนะครับผมและยิ่งเอาไปรวมกับของเก่าผมอย่าง Tidal Assault นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าตีกันกระหน่ำตั้งแต่ต้นเกมยันปลายเกมเลยก็ว่าได้ครับจำนวนรอบในการตีนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมนะเรียกได้ว่าตีกันเรื่อยๆครับตีกันจนฝั่งตรงข้ามตายไปข้างหนึ่งเลยก็ได้นะครับผมนะ Aqua Force นะครับผมได้เป็นอันดับที่สองนะครับจากที่น้องๆโหวตเข้ามาในวันนี้ครับ
อันดับที่หนึ่ง
มาถึงอันดับที่หนึ่งของเราในวันนี้ผมเรียกได้ว่าความแรงยังไม่ตกนะครับน้องๆยังโหวตเข้ามาให้เป็นที่หนึ่งกันอยู่นะครับเป็น clan จากธงสีเทาน้องๆคงจะรู้แล้วว่าเป็น clan อะไรนั่นคือ Nova Grappler นั่นเองนะครับนะ Nova Grappler ครับผมนั้นแนวหุ่นยนต์ตีลุกได้ตีซ้ำเรื่อยๆผมเรียกได้ว่ายังครองความเก่งกาจนะครับจนน้องๆให้การโหวตเข้ามานะครับเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของเราเลยก็ว่าได้นะครับที่จะเป็น clan หนึ่งที่เจอมากที่สุดในงาน Bushiroad Big Festival สองพันสิบเจ็ด เลยก็ว่าได้นะผมนะน้องๆจากหลายเลยคนนี่ยังชอบรูปแบบการเล่นแล้วมันเป็น clan หนึ่งที่เรียกว่ารับมือยากมากๆครับสำหรับ Vanguard ในยุคนี้นะผมนะทำให้น้องๆหลายๆคนเต็งเอาไว้ว่า clan นี้แน่นอนนะผมนะก็ทำให้ Nova Grappler นะครับเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับของ clan ที่น้องๆคิดว่าจะเจอในงาน Bushiroad Big Festival มากที่สุดในครั้งนี้ไปครับก็จบไปแล้วผมกับห้าอันดับนะครับ clan ที่น้องๆโหวตเข้ามาผมว่าจะเจอในงาน Bushiroad Big Festival มากที่สุดนะครับนะก็สำหรับน้องๆที่ไปครับเราไปลองดูกันว่าตามที่โพลออกมานะครับว่าจะเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าจะมี clan ไหนเยอะกว่า clan ไหนหรือเปล่านะครับนะเนื่องด้วยความนิยมก็อยู่ที่ตัวเราครับเราชอบ clan ไหนเล่น clan ไหนก็เอา clan นั้นลงก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมนะอย่างเช่นเคยแล้วกันในวันนี้ผมถ้าชอบก็กดไลค์ตามกด Subscribe นะจ๊ะแล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป Top Five ดีๆอย่างนี้ให้ดูแน่นอนสุดท้ายนี้ก็คุณร้าน CJR ไม่กับพาซ่าชั้นห้าผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปผมเจอกันใหม่ใน Top Five สัปดาห์หน้าจะมาดูกันว่าเป็นเรื่องอะไรสวัสดีครับ